เอาเกษตรกรตัวจริงตัวนี้เขากำลังตกเพลี้ยไฟอย่างรุนแรงอันนี้กำลังมาฉีดยาอยู่พี่น้องเด้อ ไปแต่เบิ่งเงาที่พ่นยา แล้วเขากำลังแดงๆนี่เขา เขาแดง เขาแดงจึ้งครึ่งเลยมันเป็นเพลี้ยไฟตัวพี่น้องเอากำลังตอนนี้เกษตรกรตัวจริงกำลังพ่นยาแก้ฆ่าเพลี้ยไฟแค่ เพลี้ยไฟวันนี้ให้มันจบไปเลย ถามว่าพ่นเขา เพลี้ยไฟเดี๋ยวผมจะพ่นยาเบิ่งเด้อ พ่นยาฆ่าเพลี้ยธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาเขายาน้ำนี้นี่ พ่นแค่ เพลี้ยไฟเฉยๆเดี๋ยวน้อยติดเที่ยงกันเนี่ยเบิ่งให้แต่ฟังเด้อ ผู้เดียวมันจะลำบากกันหน่อย จังหน่อยก่อน เอาตัวนี้กำลังติดเคียงก็ได้พี่น้องกำลังติดเคียงกันน้อยจะพ่นยาเบิ่งเด้อพ่นแล้วละบาดไปได้เบิ่งเด้อบาดนี้เด้อ กำลังตัวนี้กำลังของจริงกำลังไล่สดอยู่ เห็นบ่ไปแล้วเห็นบ่ไปแล้วเห็นบ่ โอ้เดี๋ยว เรากำลังพ่นยาไฟอยู่ กำลังพ่นเพลี้ยเด้อพี่เด้อถือกินยาบ่ เห็นบ่นั่นไปแล้วบาดนี่ไปแล้วโอ้ยมึงตายบ่นี่ละบาดนี่เอ้าบางคนบ่ตายก็เป็นเพลี้ยตายแล้วบาดนี่ไปแล้วบาดนี่โอ้ยคักบ่บาดนี่คักบ่คักบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้คักแม่พุ่นน่ะจบเลยบาดนี่แม่สุดยอดไปเลยถ้ามึงอยู่ได้มึงอยู่ไป แดดแดดอะไรอย่างเงี้ยพ่นไปเลยพ่นพ่นพ่นโอ้บ่บาดพี่น้องเห็นบ่มันสวยบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเว้ยคักบ่บาดนี่